ดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแอปแปลงไฟล์แอปพลิเคชันแปลงไฟล์ m4a เป็น MP3 อันนี้ต้องอธิบายก่อนไอ้ m4a นี่มันคืออะไร <laughs> m4a มันก็คือไฟล์ที่เราบันทึกเสียงในโทรศัพท์ของเราโอเคไหมอันนี้เวลาเราใช้งาน แอปพลิเคชัน เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย มาให้ดูก็ได้มากดออกมา อ๋อโอเคอันนี้เนี่ยก็เป็นเนี่ยแอป เครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์คุณน่ะอันนี้ต้องบอกว่า เราอยู่ในเครื่อง Samsung A50 ในบางยี่ห้อบางยี่ห้อเท่านั้นนะ เราสามารถบันทึกเสียงให้มันเป็น MP3 ไปได้เลยแต่ว่าใน A50 มันไม่ได้ และที่สำคัญในหลายๆยี่ห้อมันก็ทำไม่ได้เวลาบันทึกแล้วเนี่ยนะเราลองกดเข้าไปดูก็ได้กดเข้าไปเนี่ยนะ แล้วเราก็ไปเลือกตรงคำว่ารายการโอเคไหมกดรายการปั๊บเราก็จะเห็นรายการเสียงตรงนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยนามสกุลไฟล์มันนะมันเป็น MCA นะแต่บางทีเราจะใช้งานใช้การอะไรเนี่ยนะเราอยากได้เป็น MP3 อ่ะเพราะว่าบางทีมันประกอบแอปบางแอปมันอยากได้แต่ MP3 มันไม่อยากได้อย่างอื่นเลย <laughs> ต้องบอกว่ามันแล้วแต่แอปด้วยนะแต่เราอยากแปลงอ่ะเราอยากแปลง MP4 เป็น MP3 เอ๊ะไม่ใช่ MP4 MCA โอ้โหมันคุ้นเคยกับ MP4 มากเลยว่า MCA อันนี้ก็ไปเจอแอปหนึ่งตอนที่ทำไฟล์ธรรมะ นี่แอปนี้ พี่ก็ดูเอาก็แล้วกันนะอันนี้มันสัญลักษณ์มันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยพี่ก็ไปดูใน Play Store ไป search คำว่า MCA to MP3 ก็จะเจอโอเคไปโหลดมาวิธีใช้งานเราก็แค่กดเข้าไปกดเข้าไปแล้วเราก็อันนี้เราใช้ดูมันก็โอเคดีนะเราเข้าไปกดนี่เลือกไฟล์ก่อนเลือกไฟล์จึ๊ก แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราทำใช้ที่เรารูดอันนี้คุณก็ต้องรูดลงไปนะไปหาโฟลเดอร์ที่มันเก็บเสียง ที่มันเป็นเสียงบันทึก จากเครื่องอ่ะโอเคในเครื่อง A50 ของ Samsung เนี่ยเขามาเก็บเอาไว้ตรงคำว่า Music โอเคไหมกดเข้าไปเราก็จะเห็นคำว่า Voice Record อยู่นี่นี่ Voice Record กดเข้ามาเราก็จะเห็นเนี่ยนามสกุลไฟล์ที่มันเป็น MCA ทั้งนั้นเลยคุณอยากจะได้ไฟล์ไหนล่ะเอาเรายกตัวอย่างเอาสักไฟล์ก็แล้วกันเอาอันไหนดีล่ะเนี่ย <laughs> โอเค เราก็เอาสักอันก็แล้วกันนี่แล้วเราก็กด กดอันนี้นี่กดจึ๊กลงไปจึ๊ก โอเคแล้วเราก็มากดคำว่า cover นี่ cover กดจึ๊ก เขาก็จะโฆษณาก่อนเลยแล้วเราก็ไปกดปิดโฆษณาโอเค กดปิดโฆษณาอ๋อพี่นี่เป็นแอปฟรีนะพี่แล้วเราก็ อะไรอ่ะ I am now โอเคเดี๋ยวค่อยให้5ดาวก็แล้วกัน ขอบคุณโอ้โห เพราะมันแปลงไปแล้วเลยไงแปลงไปแล้วเหรอฮะแปะทำไมพี่ไม่ cover นิวอ้าวพี่ทำไมพี่ไม่ทำงาน โอ้บี้ทำให้เสียสิไหนดูสิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาสักอันกันแล้วกันนะพี่นะ โอเค แล้วก็ไปสิ แล้วมันก็จะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเข้าไปอย่างนี้เนี่ยนะจนมันเสร็จโอเคไปเรื่อยๆพอละไม่เอาหยุดได้ไหมเนี่ยโอ้ไปเรื่อยเลยไม่ยอมหยุดด้วย โอเคมาช่างอันนี้ <coughs> เมื่อกด cover แล้วมันก็จะทำงานอันนี้บางทีมันก็รวนๆหน่อยนะแต่ผมตอนใช้ท่านไม่เห็นมันรวนเลยเมื่อกี้มันอะไรของมันไม่รู้ช่างเถอะเขาอยากได้ดาวอ่ะโอ้ใช้งานหลายเที่ยวแล้วไม่เคยให้ดาวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะหลังจากใช้แล้วหมายถึงว่า เราแปลงไฟล์แล้วไฟล์นั้นมันไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมนี้ต้องเป็นคำถามตามมา มันก็ต้องเข้าไปดูที่ไฟล์ส่วนตัวโอเคไปหาไฟล์ส่วนตัวเรากดเข้าไปจึก เมื่อกดเข้าไปในไฟล์ส่วนตัวแล้วเนี่ยมันก็จะไปเก็บเอาไว้นี่ที่จัดเก็บภายใน นะกดเข้าไปในที่จัดเก็บภายในหลังจากนั้นเราก็ลูดหน้าจอลงไปข้างล่างโดยลูดนิ้วขึ้นไปข้างบนโอเคไหมอาจจะไม่ใช่เดี๋ยวกลับข้างแล้ว โอ้ยพูดแล้วงงเอามาแล้วเราก็ไปนี่เราก็จะเห็นคำว่า MCA2 MP3 กดเข้าไปเราก็จะเห็นเนี่ยอันนี้เขาก็จะแปลงไฟล์อะไรให้เราอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันมาเก็บไว้ตรงนี้อันนี้เป็น MP3 แล้วนะสังเกตว่านามสกุลไฟล์เนี่ยเป็น MP3 แล้วอันนี้ก็เป็นแอป สำหรับแปลงไฟล์ m4a ที่เราบันทึกจากเครื่องโทรศัพท์ของเราเป็น MP3 แล้วจะไปใช้งานต่ออะไรก็ไปใช้เอาก็แล้วกันเอามาฝาก สำหรับคนที่ใช้งานแอปนี้ โอเคดีนะผมว่ามันโอเคดีง่ายดีไม่ได้ยากเย็นอะไร แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ